โดด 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 โดดไหนดี มากับเพื่อนแต่ว่าผมปิดไมค์นะครับ อันนี้เป็นด่านใหม่เนาะ อืม มาลองเล่นด่านนี้กันดู อ่า โอเค เพื่อนพาโดดไหนเราก็โดดตามฮะ เพราะตอนนี้เรากดติดตามเพื่อนนะครับ จริงๆเรายกเลิกก็ได้นะ แต่ดูว่าเพื่อนเราจะแบกเราได้หรือเปล่า เป็นคนไทยแล้วด้วย โอเค ก็ถือว่าโอเค เวรกรรม อุ้ย สองตัว ลงตรงสะพานว่ะ เวละ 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 ต้องหาปืนให้ได้ก่อนละ เร็ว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  คน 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 เราจะตายก่อนไม่ได้ เฮ้ย ลูกซอง ลูกซอง เก็บมา เก็บมา โอเค เราพร้อมบวกแล้วมา เปิด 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 โอเคฮะ มีคนอยู่บ้านตรงนั้น โอ้ย โดดลงนี้เยอะจังวะ เพียบเลย คนเพียบเลย ตรงนี้คนเพียบเลย เอ เค เก็บมาก่อน โอเค คูณสอง โอเค ได้อยู่ เคียว เก็บมา เก็บมา โอเคฮะ โอเคฮะ นี่ไง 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 เออ เออ ได้อยู่ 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 เก็บไปหนึ่งครับ เก็บไปหนึ่งคิว ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกแน่นอน ยังมีอีกแน่นอน เมื่อกี้ผมเห็นลงตรงสะพาน ไม่รู้มันวิ่งไปไหนละ โอเคครับ เก็บมา เก็บมา ยังไม่หมดนะเนี่ย ปืน เอ เค งั้น มีกระสุนไหม โอเค อย่างน้อยก็มีกระสุนให้ เฮ้ย แมกกาซีนอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ มีน้ำมัน มีการปะทะกันครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้น มีเก็บเสียง โอเค เอ เค เก็บเสียง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ตอนนั้นมีรถ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง มีคนอยู่นู้น อุ้ย โดนอยู่ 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 มีคนอยู่นู้น มีคนอยู่นู้น กล้องมันสั่นน่ะ โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ น็อกไป น็อกไป น็อกไปหนึ่ง น็อกไปหนึ่ง คาดว่าน่าจะมีอยู่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มันยิงกับใครไม่รู้ แต่ที่รู้ น่าจะมีอีกแน่ มีเศษตังค์ นี่ไง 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 มีรถ โอเค เก็บไป ถือลูกซองน่าจะอุ่นใจกว่านะฮะ ลูกซองน่าจะ damage แรงกว่า มียา โอเค มีเสื้อเกราะก็ได้อยู่นะ เปลี่ยน เอ เค เป็นสกาก่อนแล้วกัน สกาน่าจะดี น่าจะไม่ดีดนะครับ โอเคฮะ โอเคฮะ เมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใครยิง เดี๋ยวก่อน ตอนนี้สกาเก็บเสียง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สกาเก็บเสียง เอาไว้หล่อยได้อยู่ เอาไว้หล่อยได้อยู่ ขอดูก่อนนะฮะ มีกล้องคูณสอง โอเค ใส่เลย ทิ้ง เจ็ดจุดหกสอง ไปฮะ โอเค ขับไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ผม เอ่อ ถึงเพื่อนเบอร์สองนะฮะ โอเค โอ้ยโอเคฮะตอนนี้ก็ถึงเพื่อนเบอร์สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับเตลิดเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นรถติดรถติดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถติด <laughs> เฮ้ยปืนอะไรอ่ะเฮ้ยลูกซอง เดี๋ยวนะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอ่าแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอเก็บลูกซองก่อนนะลูกซองนี้ดีลูกซองนี้ดีขอก่อนเลยเฮ้ยลูกซองออโต้ซะด้วย ค่อนข้างที่จะดีเลยลูกซองตัวนี้ โอเคน่าจะยิงเร็วแล้วยิงแรงกว่าลูกซอง shotgun นะฮะ เป็นลูกซอง เอ็ม แปดสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นลูกซอง auto นะครับ เป็นลูกซอง automatic นะครับตอนนี้เราอยู่ในวงไม่รู้จะไปไหนดีแล้วเกมนี้คือมันไวมากนะทุกคน มันไวอย่างที่เห็นนะคนน้อยมากนะครับโอกาสชนะก็คือสูงเลยแหละ นะครับผมตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคนครับ โอเครู้สึกเกมเกมเกมนี้ไวมากนะ ด่านนี้คือไวมากอ่ะ อุ้ยแต่ไม่ค่อยเจอปืนพวก เอ็ม พี ไฟว์ หรือพวกเอ่อ พี เก้าสิบ หรือ จี สามสิบหก นะปกติเนี่ยด่านนี้เนี่ยจะมีทั้งปืน พี เก้าสิบ นะครับแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ ก็มี จี สามสิบหก ก็ก็มีนะ แล้วก็ หรือว่ามันให้เราซื้อวะเนี่ยปืนอาร์คก็มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยปืน เอ็ม เค สิบสอง เนี่ยปืนเนี้ยคือคือ คือมีอ่ะเอาง่ายคือมี แต่หายากหน่อยแต่ตอนนี้ผมซื้อได้นะ เอ่อผมจะซื้อแลกกับ อ่าปืน สกาแล้วกันกระบอกละห้าร้อยเองนะครับนะปืนมาส่งแล้วเยี่ยมยอดโอ้ยโอ้ยทับหัว อุ้ยได้สกาเรียบร้อย เปลี่ยนครับผมปืนนี้มาโอเคเยี่ยม เก็บเสียงซะด้วยนี่แหละปืนนี้แหละผมชอบ นี่ เอ็ม เค สิบสอง เดี๋ยวให้ดูนี่สีดำทรายเก็บเสียงติดขาซ้ายแล้วคูณสองโอ้ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะเฮ้ยเพื่อนไม่ได้เกาะสามว่ะแสดงว่ามันซื้อนะเนี่ย เอ่อตอนนี้ผมไม่มีเลือดเลยตอนนี้มีตังค์อยู่สามร้อยเหรียญนะครับเดี๋ยวดูกันว่าซื้อเลือดได้ปะอ้าวซื้อได้นี่ไง ซื้อได้นะครับระเบิดก็ซื้อได้ แต่อยู่ระหว่างกันคูลดาวน์โอ้โหซื้อได้แค่ครั้งเดียวเหรอ อืม ซื้ออะไรมาก่อนดีวะ แมกกาซีนเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่เรามีเพื่อนนะเพื่อนน่าจะเก่งอยู่ เพื่อนน่าจะเล่นเก่งอยู่น่าจะไม่ไก่กาเหมือนเรานะ <laughs> เราเป็นแค่อ่าจะเรียกว่าตัวถ่วงก็ได้นะ ด้านหลังไม่น่ามีแต่เพื่อนมันขึ้นมาบนนี้น่าจะโอเคอยู่แล้วเพื่อนขึ้นยังไงวะเนี่ยแล้วทำไมเราขึ้นไม่ได้ เพื่อนขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้โหแล้วมันขึ้นทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนมันขึ้นทางไหนเนี่ย เฮ้ยมึงสุดยอดอย่างมึงปีนได้เนี่ย ปีนปีนแล้วเออเดี๋ยวก็โดนสอยหัวร่วง เร็ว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 รีบขึ้นดีกว่า อยู่ตรงนี้เหรอตรงถนนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ไหนอะไม่เห็นมีเลย ไหนวะมึงอย่ามาร์กมั่วสิเพื่อน ไม่เห็นเลย หลังหินปะวะ เพื่อนอย่า mark มั่วดิ โอ้โห แล้วมึง mark อะไรเนี่ย อะไร หลบอยู่หลังหินนี่น่าจะโอเคนะ เราหลบได้ เฮ้ย นั่นไง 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 เห็นแล้ว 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 โอเค เห็นแล้วครับ แม่งไม่อยู่นิ่งเลยว่ะ ปืนเราเก็บเสียงนะฮะ อุ้ย ไม่โดน ไม่โดน มันน่าจะรู้แล้ว น่าจะรู้แล้ว โอ้ กล้องเราสั่นว่ะ โอ้ย ล่วงเลยแม่ง ยิงโดนเฉย แต่เรายิงเราไม่ เรายิงมันไม่โดนว่ะ เราล้มว่ะเพื่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอเค คือกล้องผมสั่นด้วยอะประเด็น แล้วคือมัน มันยิงมาโดนเฉยอะ นี่ขนาดอยู่หลังหินนะเนี่ย แล้วเลือดผมไม่มีด้วยนะประเด็น จะเอาเลือดไหนฮิววะเนี่ย มีแค่อันเดียวซะด้วย ตอนนี้เหลืออยู่สิบสองคนฮะ อย่างน้อยก็ขอให้ top สิบนะ อย่างน้อยก็ top สิบ เสื้อเกราะเราเป็นเสื้อเกราะอ่อนด้วยไง ยังอยู่ปะวะ มันน่าจะไปแล้วนะฮะ มันน่าจะวิ่งชาร์จแน่นอน ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ แล้ววงมาแล้วด้วยนะ น่าจะในเมืองนี่ไงนี่ไง ในเมือง ในเมือง ถ้ามีกิริสูตรนี่น่าจะดีหน่อย ตอนนี้หมวกเราไม่มีแล้วนะ โดนยิงเข้าหัวก็คือตายเลยนะ รอบนี้เลือดเราก็ไม่มีแล้วด้วย เฮ้ย มีอยู่สองอัน โอเค ได้อยู่ มีศัตรูตรงนู้น ยี่สิบสอง เมตร เออ โดนเฉย เวละ เวละ เราเห็นนะ แต่เรายิงไม่ทัน เพื่อนเราก็โดนยิงด้วยนะฮะ หลบหลังหินก่อน หลบหลังหินก่อน โอเค เพื่อนเรายิงไปแล้วฮะ เพื่อนเราแม่นจริงๆ เพื่อน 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 ช่วยก่อน ช่วยก่อน ฮัลโหล ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เร็ว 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 หลบอยู่หลังหินเนี่ย โอเค เมื่อกี้เราเห็นนะ เรายิงลั่นไปนัดหนึ่ง แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับ แม่งยิงสวนกลับมาเราโดนเฉย โห แล้วเราเสียเลือดไปเยอะมากอะตอนเนี้ย แล้ววงก็มาแล้วด้วย เสื้อเกราะเราเป็นเสื้อเกราะอ่อนนะ เรายิงแป๊บเดียวเราก็ล้มอะ ปืนนี้ไม่น่าคิดซื้อมาเลยวะ <laughs> มันยิงทีละนัดอะ มันยิงรัวไม่ได้อะ ตอนนี้เราอยู่หลังหินนะ ทำอะไรไม่ได้ฮะ ตอนนี้เหลือเก้าคนนะครับผม นู่นไง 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 สองตัวเลย อุ้ย มันเห็นได้ไงวะ
What? What the fuck?
เฮ้ย มันเห็นได้ไงอะ เฮ้ยมันเห็นเฉย โอ้โหเมื่อโอ้โหแล้วมันเห็นเฉยมันรู้ได้ไงวะ นึกว่ามันนึกว่าไม่ผมนึกว่ามันไอ้นี่ไว้ทุกคนผมนึกว่ามันมันยิงฝั่งเออมันยิงคนอื่นอยู่ผมจะหล่อยซะหน่อยแต่พอยิงไปนัดนึงแล้วมันยิงสวนกลับมาโดนเฉยเลย เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ โอ้โหตรงนู้นสองตัวฮะทุกคน เราออกไม่ได้ว่ะเราโดนยิงกดนะเนี่ย เราจะทำไงดีวะแม่งระยะไกลมันใช้สไนแน่เลยผมว่า ตอนนี้เหลืออยู่สองตี้ครับก็คือตี้ที่มันยิงผมเมื่อกี้กับ แล้วก็ตี้ผมนะฮะ โอ้ยอย่างน้อยก็ที่สองก็ยังดีวะ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ผมไม่เห็นตัวมันว่ะ ตอนนี้วงอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเราวิ่งไปเราตายแน่ ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวมันนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่เมื่อกี้โดนอยู่โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง ตอนนี้วงมาแล้วนะฮะเราก็ต้องไปแล้วว่ะ วงมาแล้ววงมาแล้วเราต้องไปแล้ว ถ้าเข้าตัวอาคารเราต้องใช้ลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวจะนอนทำไมเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 หยุดเอื้อตายจนได้เป็นไงล่ะ โอเคอย่างน้อยเพื่อนเรารอดเอื้อตายแล้วเราก็คิวได้สามคิวก็ถือว่าโอเคแล้ว อยู่รอดมาถึงที่สามเนี่ย ก็ถือว่าก็ถือว่าดีเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนครับเพื่อนเราจะคว้าชัยชนะให้เราได้หรือเปล่านะฮะ มันอยู่บนตึกไงเราอยู่ข้างล่างเราได้เออเราเสียเปรียบเราไม่ได้ได้เปรียบนะครับมันได้เปรียบเราอะเสียเปรียบ ก็คือมุมกำบังเนี่ยเราน้อยมากนะครับมันอยู่บนตึกมันสามารถมองลงมาคือมันเห็นเราหมดเลย ปาระเบิดขู่ว่ะมีปาระเบิดขู่ว่ะ โอเคเพื่อนเราฮิว คือเมื่อกี้ผมยิงต่อมันไปเม็ดนึงน่าจะโดนนะเมื่อกี้ตอนมันอยู่บนบ้านอะ วงเหลือนิดเดียวฮะ เพื่อนเราคิวไปคนเดียวเอง เฮ้ยแต่ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ถือว่าเก่งอยู่เอาตัวรอดมาถึงที่สามเพื่อนวงมาแล้วผมว่าเพื่อนน่าจะตายเพราะวงว่ะ เอาไหม พนันเลยเพื่อนผมตายเพราะวงแน่เลย ดูดิแล้วเพื่อนเราคานอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยเพื่อนเราน็อกได้ว่ะเอื้อแล้วก็ตายเพราะวง โอ้โหอีกนิดเดียว เฮ้ยแต่เพื่อนเราเก็บได้นะเมื่อกี้เนี่ยคิวอะ คิวเพื่อนเราเก็บได้นะเมื่อกี้ตัวหนึ่ง แล้วเราแล้วเพื่อนเราก็ตายนะครับโหตายเพราะวงในแน่มาก อ๋อฝั่งเรานี่ว่ะอ๋อ อ๋อ นี่ไง เอ็ม วี พี เอ้าทำไมเขาได้ เอ็ม วี พี ทำไมเราไม่ได้ เอ็ม วี พี วะ โอ้โห เออ แต่ก็ยังดีครับ เราอยู่ที่สอง โอ้ สุดยอดเลย เป็นแมตช์ที่จบเร็วนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ก็ใครอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ใครที่อยากเล่นกับผมเนี่ยก็ ทิ้ง ไอ ดี มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วน ไอ ดี ของผมเนี่ยก็ทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับผมก็แอดกันมาได้นะครับผม โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Wow.